ครับเป็นช่องพี่น้องป้องปลายผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามตัวเลขแนวทางปู่สิบแปดล้านครับโอ้ยงวดจองหันพี่น้อง เอฟ ซี แอดบ่ได้มาเนื่องจากติดภารกิจเกี่ยวเขา บ่ได้ไปใส่มาใส่เลยพี่น้องงวดที่ผ่านมา หลวงปู่เพิ่นหายเอาหันว่าซะย่ามเลขเขาแล้วบ่มาเพิ่นว่าสินะพี่น้องงวดบางหันเลขเพิ่นยังสองตัวนึงเพิ่นว่า อุ้ยพี่น้อง เอฟ ซี แต่เสียดาย ย่ามเลขเขาบ่มามันแอดเองติดภารกิจอีหลีพี่น้องก็คือยากน้ำเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเนี่ยจังซี่แหละครับอาอาชีพเกษตรกร ต้องมีภารกิจคือกันล่ะครับพี่น้องเว้นว่างจากภารกิจกับเกี่ยวเขา แนวทางงวดที่ผ่านมามันไกลพี่น้องก็เลยบ่ได้มาหาหลวงปู่เพิ่นวันนี้มาตามตัวเลขแนวทางปู่สิบแปดล้านงวดวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิออกมารูปแบบใดครับเอาไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ครับนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลวงปู่ งวดวันบ่ได้มาค่ะหน่อย ว่าหันติดภารกิจ
ก็ดีกันละอาตมาก็ติดภารกิจหลายอย่างกัน
บ่ครับ
กิจนิมนต์หลายอย่างนี่
โอ้ช่วงหันจิตพระอาจารย์ติดกินในมนต์ด้วยกัน
อืม
เลยบ่ได้ลงตัวก็เลยบ่ได้ลงสูตร
อืม
<coughs> วันนี้ลงสูตรให้เขาพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> โอ้ยอากาศมันเปลี่ยนนะพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพ ในเรื่องพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันโอ้อากาศมันเปลี่ยนครับ <coughs> ข้อกระแหบแห้งไป ตามแนวทางครับ ปู งวดประหันไปยังก่อน เรียกเขาเรียกเรียก
ได้ได้อยู่สี่หนึ่ง เฮ็ดไว้สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองเก้า มันเข้าตัวกลับ
อืมเขาซีหนึ่ง
อืม
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่กันเลยขายซีหนึ่ง
หนึ่งสี่เนี่ย
หนึ่งสี่อู้เท้าโทษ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 
เลขฝันซื้อโทรศัพท์มาแล้วฝันว่าเอาโทรศัพท์ไปขึ้นเขา
ครับ
เอ้า เลขสิบ่ออกกัน ยี่ห้ออันบ่ออกรุ่นโทรศัพท์นี่บ่ซั่น
อืมหนึ่งสี่จี
หนึ่งสี่นี่บ่ซั่น
อืม เราเล็บกินเต็ม
ติดเต็มเลย
วันนี้ตามต่อครับ
ครับ
แนวทางของหลวงปู่เพิ่นเขาสูงหวัดจะได้พี่น้องแต่ว่า หลังจากทีมงานติดภารกิจก็เลยบ่ได้มา
อันนี้อันนี้สุดเต็มเด้อ
ครับ
ต่อ A
ชุดเต็ม
อ๋อเต็ม
เดี๋ยวชุดเน้นเดี๋ยวแอดจะลงให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามีชุดเน้น
เดี๋ยวตัดตัดให้ล่างๆอย่างด้วยเนาะ
ครับ ปูฝันบ่
ยัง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 บ่ได้เสียง
บ่ ปูกระถินมือไหนครับ
มื้ออื่น มื้อนี้ล่ะโฮมโฮมมื้อนี้มื้ออื่นทอด
โอ้ โอ้เขาว่ากะทิยอดกฐินวัดนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง รุ่นยอดกฐินกันมืออื่น เพราะว่า เข้ามานี่กับสุปี ยอดกฐินวัดนี้ไม่ธรรมดาพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดจะขึ้น ติดตาม ยอดกับพระป้ายอดกฐินให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำ มืออื่นจือก็คือสิ บ่ได้ไปใส่มาใส่ดอกครับก็ติดตามยอดกฐินให้อยู่นี่แหละ
โอ้ย อันนี้ อันนี้หาสามด้วยนี่
ห้าสามบ่ครับ
เออหาสาม
อืม ห้าสาม กำลังเขียนสูตรพี่น้องคือมาหอดสดสดร้อนๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะลอกให้อีกทีนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
นี่ตัดชุดตัดตาราง
ชุดตัดชุดอืม
อืม ชุดตัดข้างล่างตัดแล้วเหลือเท่านั้น
นี่นะครับ ครับ ปู
เดี๋ยว
ปูสิบแปดล้านเนาะ
อืม
ปูสิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี
ยุ่งไหม
หนึ่งท่อนว่า
แม่น
ใกล้สิปีใหม่เลยได้ปู ชุดเน้นมีตัวไหนนะปู
มีสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้า
หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เลขห้ากับสามห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า
สามกับสามเจ็ดกับสามเก้า
สามสามเจ็ดกับสามเก้าโคโลเลย
สองตัว อันเลขสามนั่น เดี๋ยว
บัดนี้ ปู ชุดเน้นเนี่ยปูเน้นตัวไหน
เน้นเน้นอยู่สามคู่
ครับเน้นคู่ใดเนี่ยปู
สิบเก้าสิบหก
หนึ่งเก้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ห้าเจ็ด
และห้าเจ็ดโอ้นี่
อันนั้นอันนั้นไว้พิจารณาที่หลังเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวฝันก่อน เดี๋ยวนิมิตก่อน
อืม ครับ ต้องทาเรียก
คือ ซื้อเตรียมกลับไปไว้ด้วยเด้อ
ครับชุดเต็มและสีลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันนำมันมีเลข สามตัวว่ะ
อืมเลขสามตัว
อืม
งวดบางอย่างมีสองตัว มีสองกับสี่เข่าสี่
สายวิ่งก็คือมีเด่นวิ่งหนึ่งก็วิ่งห้า
แม่น
ตัวร่องสาม ครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุด นี่เดี๋ยวจะไปย้ำอีกทีนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางเอาชุดชุด
นี่นี่สุดบางอย่างนี่งวดบางอย่างนี่
ครับนี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาของหลวงปู่เพิ่น
มัน อาตมาบ่ได้มีปากกาไม่กี่เขียนก็เลย บ่ได้เขียนฮอดวันที่ลืม
อืม ครับ
สี่หนึ่ง
อืม
ตัดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่
อืม
เออบ่ทันตัดอีกนะ
ครับ สำหรับงวดนี้ชุดเน้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดเน้นเดี๋ยวจะเอาชุดเต็มให้เบิ่งอีกทีนึง ชุดเน้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเน้นหลวงปู่ จบสามคู่โคโล เน้นไปที่หกหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเป็นบปู
แม่น
แมนเป็นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถาเลขนิมิตเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องแต่ว่าเลขสูตรเพิ่นเน้นมาชุดเน้นมามีก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าสามเจ็ดสามเก้าแต่ปูเพิ่นเน้นไปอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าเจ็ดพี่น้องมักน้ำเพิ่นก็จะเอาน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อของหลวงปู่สิบแปดล้านงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกใกล้มือใกล้เว้นเลยเด้ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะปู่เนาะใกล้สิปีใหม่แล้วแล้วเคยมีโชคมีชัย
เลขตัวนี้งวดบางอย่างนี่ใส่ก็ซื้อบ่ได้
โอ้
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่บ่ครับ
มันไปออกตัวหน้าหมดเลย
โอ้เปล่าคู่หนาเนาะ
ออกสามตัวหน้าได้ห้าห้าเจ็ดเนี่ยสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง
เออ ครับ
ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เนี่ย
อืม
แต่เลขบนเขาบ่เข้า
ครับ
เขาเรียกลาง
อืมว่าผมมักเลยได้ปูมักน้ำปูอยู่หนึ่งเก้านี่แหละวันนี้เด้
ว่า
หนึ่งเก้าสามเก้านี่นะ
เว้าเว้ากับโยมเพราะว่าผู้รับบาตรมาซั่นเอาไปเสี่ยงเรื่องหนึ่งเก้าซั่นตัวเดียวเลยซั่นดอก
ครับ เชียนตัวเดียวเลย
อืม
อืม
ตัวอื่นผมสิเสี่ยงเอาดอกซั่นดอก
โอ้จะว่าให้เพิ่น
คัน คันผมเสี่ยงแล้วมันบ่ฝันมันอำผมซั่นดอก
โอ้
คันเสี่ยงตัวตรงน่ะอันนี้ก็บ่ได้เสี่ยงเด้โทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์มา
ครับ ครับ
ก็เสี่ยงมาตั้งฝันอันสี่หนึ่งอ่ะเสี่ยงแต่เฮ็ดได้
อืม
จนโทรไปถามอันครูบาอาจารย์ว่าท่านพระอาจารย์แต่ผมผมว่าสิเสี่ยงเบอร์โทรพระอาจารย์ได้สี่หนึ่งซั่น
ครับ
เสี่ยงโลดซั่นเด้คือคือซั่นเลาว่า
อืม
บัดโทรเลาโทรมานำมื้อมื้อออกคันสิซื้อซื้อหนึ่งสี่เด้อสี่หนึ่งอย่าซื้อหลายซั่นเลาว่า
ครับแต่ว่าหนึ่งเก้านี่หลวงหลวงปู่ให้โยม
ไปเสี่ยง
ผู้รับบาตรเนี่ยไปเสี่ยงแล้ว
ไปเสี่ยงแล้ว
โอ้ครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวอื่นสิเสี่ยงเอาซั่นแต่ว่าก็สิเสี่ยงคือกันแต่ว่าคันบ่ฝันก็คือว่ามันอำ
ตัวอื่น ครับ
มันตรงโพด
แต่ว่าตัวตัวก็หนึ่งเก้านี่เลขงามอีหลีพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นจะนำ เอฟ ซี ครับรูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกสิกราบลาปู่เพิ่นสิไปกิจนิมนต์พี่น้องเพราะว่ามีกฐินเพิ่นสิไปสวดมนต์แอดเองก็สิได้ลาลงไปพร้อมๆกันครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำเลยเด้อพี่น้องเด้อสิได้พ้อกันใหม่ให้มีโชคมีชัยลำลำรวยๆก่อนจะถึงวาระปีใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พอได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่ปู่เพิ่นเป็นสะพานบุญแต่ว่ามื้ออื่นมาลุ้นยอดกฐินอีกเทื่อนึงเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพราะว่ายอดกฐินอยู่นี่แตกทุกปีทุกปีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ห้าปีหกปีมานี่ซ้อนๆละอ่ะสวัสดีครับลาครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ